ค่ำคืนวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ณ เวลานี้ สองทุ่มยี่สิบนาทีเด้อพี่น้องจ๋า เห็นสภาพบรรยากาศข้างนอกไหมคะ ฟ้าแลบฟ้าร้อง น่ากลัวมากเลยนะคะ คือเมื่อกี้นี่มีพายุเข้า ตอนนี้ซาไปแล้วนะคะ ทั้งฝนทั้งลมมาแบบกระหน่ำเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ไฟฟ้าดับค่ะ ในบ้านเงียบสนิทเลยนะคะ ไม่มีไฟ <laughs> จุดเทียนเด้อพี่น้องจ๋า นี่จุดเทียนเห็นไหมคะ เพราะว่าไฟฟ้าดับสงสัยจะต้นไม้โค่นล้มทับสายไฟที่ใดที่หนึ่งละค่ะนะคะ นานๆที่จะมีเหตุลักษณะนี้นะ ปกติไม่ค่อยจะมีไฟฟ้าดับนะคะ เวลาฝนตกฝนลมก็ไม่ค่อยมีไฟดับสักเท่าไหร่ แต่วันนี้นะมาอย่างแรงนะคะ มาอย่างแรง ทั้งฟ้าแลบฟ้าร้องมาเลยทีเดียวนะคะ ดูสภาพบรรยากาศนะคะ โดดเดี่ยวเดียวดายกับกองไฟนะคะ คืนนี้ ตอนนี้ก็ทุ่มกับ ห้าสิบ นาทีคืนของวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ำคืนนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้อีกเช่นเคย เนื่องจากว่าพายุโหมกระหน่ำเมื่อคืนนี้ทำให้ต้นไม้หักโค่นล้มทับสายไฟตามจุดต่างๆ ซึ่งทำให้ไฟฟ้าดับในหลายพื้นที่รวมทั้งบ้านเกตนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็วันนี้ทั้งวันจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ อาหารที่อยู่ในตู้เย็นก็คงจะเสียหมดแล้วนะคะ สามีบอกว่าจะต้องเอาอาหารในตู้เย็นทิ้งหมดเลยนะคะ ก็มันผ่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาแล้วเนาะ เขาบอกว่าไฟฟ้าอาจจะมาประมาณ ห้าทุ่มคืนนี้นะคะ ก็ต้องรอดู ก็ให้ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศยามค่ำคืนกับกองไฟค่ะ แสงพระจันทร์ พระจันทร์ไม่เต็มดวงนะคะก็มันก็จะสลัวสลัวอย่างนี้นะ ก็ดูเอานะคะ ไฟจากไฟแสงจากกองไฟนะคะ <laughs> แสงจากกองไฟ นี่แหละค่ะ บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ก็อยู่คนเดียวนะเพื่อนๆ กว่าสามีจะเข้าบ้านก็ดึกนะคะ ก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะ ก็จะนั่งอยู่กับกองไฟ ยังไม่ได้หาอะไรกินอาหารเย็นยังไม่ได้กินอะไรเลย เพราะว่า <laughs> ก็ไม่มีน้ำใช้นะคะคือถ้าไฟดับนี้น้ำก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้ ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ คงจะหาของจุกๆจิกๆกินไปก่อนนะคะ ถ่ายมาให้ชมค่ะนะคะ อยากจะให้รู้ว่าค่ำคืนนี้เป็นยังไง <laughs> คนไม่มีไฟฟ้าใช้ อยู่บ้านนอกมันก็เป็นลักษณะนี้แหละนะคะ